เอาพี่น้อง พี่น้อง ตำบักหุ่งเที่ยงเด้อพุ้นนะ ซุมแซว ซุมแซว ตำบักหุ่งเที่ยง
ตอนปลาแดก แซ่บ
กินตำบักหุ่งเที่ยงเด้อบาด
เจ้พี่น้องนะ
พี่น้องเฮา
น้องเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ ตำบักหุ่งเที่ยง เมี่ยงกับเมี่ยงผักบุ้งบานพี่น้องเอ้ยพี่นะ คำโตๆ
จวดจวด
จวดจัดเลย
จวดไป จวดไป
ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ ต้มหน่อไม้ไล่แซ่บๆ
อันนี้แหละมันถึงเจ้าของ
ยายสมบ่มานั่งเบิ่งกินข้าวบ่มื้อเนาะ ผักพาย ผักพาย
ก็น้ำตำบักหุ่งให้สีดำๆ นี่จังหน่อยแห้งสิคัก
แซ่บแซ่บ
ซุมแซวพี่น้องเด้อ บ้านแม่สมคือเก่า
4 บวก 4
กินเที่ยง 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 คำโตๆ คำโต
บวก 4 ห้านอน
แซ่บเลยบาด คำโตๆ
ไอ้ใหม่ปิ้งปลาก็อย่างนี้
เออ เอาเดี๋ยวมันมันเนาะ
เอา
ตอนเปลือก
ปูปิ้งปลา ปิ้งปลา จวด หนักเมื่อน่ะ
ทำเบื่อ
ดำขนาด เอาหัว เอาหัวโตหนึ่งเฮ้ย เอาหางหนึ่งเอาไว้
ตะนางก็ดำปื้อ ปลาก็ดำปื้อ
กำลังกินแซ่บ
แซ่บ
กินบ่เบิดดอก กินอ้วนก่อน คือสิบ่มีผู้กินปานใด คาดว่าบ่เป็นตากิน
เป็นตาแซ่บขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว นั่น
หางหอยยายสม
เสียงไอ้หยำเรื่องกัดตัดตัด
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บเอา
ทำเหนียวเนาะ